สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิสุรางค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลาย ไม่ได้มีแค่หน้าจอ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก เท่านั้นนะคะ ประเด็นที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้ค่ะ เริ่มต้นจะพาคุณผู้ชมมาติดตามประโยชน์ของผลไม้ว่ามีประโยชน์อย่างไรบ้าง พร้อมทั้งวิธีการในการเลือกกิน เพื่อที่จะให้เราได้รับประโยชน์สูงสุด นอกเหนือจากนี้นะคะ จะพาไปติดตามเคล็ดลับในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรจากหลักสูตร Super แอล บี เอ พักกันสักครู่ก่อน หลังจากนั้นในช่วงหน้าทยอยมาติดตามรายละเอียดในแต่ละประเด็นไปด้วยกันค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนาชาติเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
สุดยอด
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
พี่พี่
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ปรับกลยุทธ์ทันต่อสถานการณ์เศรษฐกิจ ทุกตลาดทุกฟากฝั่งของโลก สหรัฐ ยุโรป จีน เอเชีย ตลาดเกิดใหม่รวมถึงไทย
คัดสรรช่องทางการลงทุนจากมุมมองของผู้เชี่ยวชาญหลักทรัพย์ และผู้จัดการกองทุนชั้นนำทั้งในและต่างประเทศ ทุกสินทรัพย์ หุ้น ทอง กองทุน น้ำมัน ตราสารหนี้ และ ที เฟกซ์
เจาะลึกบทสัมภาษณ์พิเศษ บริษัทจดทะเบียนชั้นนำในทุกกลุ่มอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ และมีแนวโน้มเติบโต ให้นักลงทุนได้รู้ก่อนใคร
กำหนดทิศทางการลงทุนได้อย่างแม่นยำก่อนเปิดตลาดในวันทำการถัดไป รับโอกาสการทำกำไรที่ดี ลดความเสี่ยงการลงทุน
รู้รอบรู้ทันรู้ก่อนใคร ใน ที เอ็น เอ็น รู้ทันลงทุน
ที่ขยายเวลาใหม่เป็น หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม เริ่มเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
ทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก True Vision ช่อง เจ็ดเจ็ดเจ็ด และทุกแพลตฟอร์มออนไลน์
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อในช่วงที่สองของรายการคนหลังข่าวกับการติดตามข้อมูลข่าวสารด้านสุขภาพค่ะ วันนี้จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องของประโยชน์ที่มีมากมายของผลไม้มีอะไรบ้าง ในขณะเดียวกันถ้าเกิดเราจะเลือกกินให้ได้ประโยชน์สูงสุด เราควรจะเลือกกินอย่างไร ไปติดตามข้อมูลด้วยกันเลยค่ะ สภาพร่างกายของคนเราเมื่อมีอายุมากขึ้น ก็ย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสื่อมสภาพไปค่ะ ทั้งอวัยวะภายในและภายนอก ที่สังเกตได้ง่ายที่สุดก็น่าจะเป็นผิวหนังที่จะมีริ้วรอย จุดด่างดำ หย่อนคล้อย ไม่เต่งตึงเหมือนกับตอนหนุ่มสาว แน่นอนล่ะค่ะว่าทุกคนไม่อยากจะถูกทักว่าแก่เกินอายุ อาหารการกินก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่จะช่วยได้ มีผักผลไม้หลายชนิดทีเดียวนะคะ ที่เชื่อกันว่าจะช่วยชะลอวัยทำให้ดูดีเด็กกว่าอายุจริง ส่วนจะเป็นพืชผักชนิดไหนบ้างนั้น มาตามกันค่ะ เริ่มต้นกันจากปวยเล้งนะคะ ปวยเล้งอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่ให้ความชุ่มชื้น ช่วยเติมออกซิเจนให้ร่างกาย นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามิน อี แมกนีเซียม ธาตุเหล็ก และลูทีนที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนั้นก็ยังมีวิตามินซีมาช่วยเพิ่มการสร้างคอลลาเจน ทำให้ผิวกระชับและเรียบเนียน พร้อมด้วยวิตามิน เอ มาช่วยทำให้เส้นผมแข็งแรงเงางาม ในขณะที่วิตามิน เค จะช่วยลดการอักเสบในเซลล์ได้ค่ะ มะเขือเทศมีไลโคปีนมาช่วยต้านอนุมูลอิสระที่จะมาทำลายเซลล์และลดภูมิคุ้มกันของเราให้ต่ำลง อีกทั้งมะเขือเทศก็ยังมีส่วนช่วยป้องกันมะเร็งบางชนิด พร้อมกับมีคุณสมบัติช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้ดีอีกด้วย พริกหวานสีแดง อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้ดีทีเดียว นอกจากนี้ก็ยังมีวิตามินซีที่ดีต่อการสร้างคอลลาเจน นอกจากนั้นพริกหวานสีแดงก็ยังมีแคโรทีนอยด์ที่มีคุณสมบัติช่วยต้านการอักเสบ ปกป้องผิวจากการทำลายของแสงแดด มลภาวะ และสารพิษจากสิ่งแวดล้อมค่ะ กะหล่ำปลีมีสารต้านอนุมูลอิสระช่วยป้องกันเซลล์ผิวจากการถูกทำลาย พร้อมกับช่วยปกป้องรังสี ยู วี อันตรายจากแสงอาทิตย์ นอกจากนั้นก็ยังช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆ แถมกะหล่ำปลีก็ยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงของมะเร็ง และเพิ่มการทำงานของภูมิคุ้มกันได้อีกด้วย แครอทมีเบต้าแคโรทีนที่มีส่วนช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันเพื่อต่อสู้กับโรคต่างๆ อีกทั้งยังดีต่อสายตาและช่วยลดความเสี่ยงของมะเร็งปอดได้ ที่สำคัญแครอทยังมีส่วนช่วยต้านสัญญาณแห่งวัยและริ้วรอยต่างๆได้อีกด้วยค่ะ Watercress ผักใบเขียวที่ช่วยให้ความชุ่มชื้นและอุดมไปด้วยสารอาหาร เช่น แคลเซียม โพแทสเซียม แมงกานีส ฟอสฟอรัส วิตามิน A C K บี หนึ่ง และ บี สอง Watercress ทำหน้าที่เป็นสารที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของโลหิต ช่วยเพิ่มการส่งแร่ธาตุไปสู่ทุกเซลล์ในร่างกาย ส่งผลให้ผิวได้รับออกซิเจนมากขึ้น อัดแน่นไปด้วยวิตามิน A และวิตามิน C มีสารต้านอนุมูลอิสระ ซึ่งสามารถช่วยให้ริ้วรอยและรอยเหี่ยวย่นหายไปค่ะ มันเทศสีส้ม มีสารต้านอนุมูลอิสระ นั่นก็คือเบต้าแคโรทีน ซึ่งจะเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ได้ วิตามิน A มีส่วนช่วยฟื้นฟูความยืดหยุ่นของผิว ส่งเสริมการผลัดเซลล์ผิว และทำให้ผิวดูอ่อนเยาว์ นอกจากนี้ก็ยังเป็นแหล่งวิตามิน ซี และ อี ที่ดี ซึ่งสารอาหารทั้งสองอย่างนี้จะมีส่วนช่วยปกป้องผิวของเราจากอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย และทำให้ผิวพรรณของเราเปล่งปลั่งได้ อะโวคาโด อะโวคาโดอุดมไปด้วยวิตามิน เค วิตามิน ซี วิตามิน อี วิตามิน บี โพแทสเซียม สารอาหารจำเป็นต่างๆ และกรดไขมันที่มีส่วนช่วยต้านการอักเสบ ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยทำให้ผิวเรียบและนุ่ม อีกทั้งยังมีวิตามิน เอ มาช่วยขจัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วออก ให้ผิวสวย นอกจากนั้นก็ยังมีแคโรทีนอยด์มาช่วยต้านสารพิษและความเสียหายจากรังสี ยู วี พร้อมกับช่วยป้องกันมะเร็งผิวหนังได้อีกด้วย ทับทิมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ กินแล้วมีส่วนช่วยปกป้องร่างกายจากความเสียหายอันเนื่องมาจากอนุมูลอิสระและการอักเสบ นอกจากนี้ในทับทิมก็ยังมีพูนิคาลาจินที่ช่วยรักษาคอลลาเจนในผิวหนัง และช่วยชะลอความแก่ของผิวได้ค่ะ ถั่วหลายชนิดถือเป็นแหล่งวิตามินอ ีที่ดีนะคะ ซึ่งก็จะมีส่วนช่วยซ่อมแซมเนื้อเยื่อของผิวหนัง รักษาความชุ่มชื้นของผิวหนัง ปกป้องผิวจากรังสี ยู วี ที่สร้างความเสียหายได้ นอกจากนี้ถั่วก็ยังมีกรดไขมันโอเมก้า ทรี ที่สามารถช่วยต้านการอักเสบ ช่วยเสริมสร้างเยื่อหุ้มเซลล์ผิว ช่วยผิวปกป้องแสงแดด และทำให้ผิวเปล่งประกายมีน้ำมีนวล โดยจะช่วยรักษาเกราะป้องกันผิว รวมถึงช่วยเติมน้ำมันตามธรรมชาติให้กับผิวค่ะ หลายคนคงจะเคยได้ยินข้อห่วงใยว่าอย่ากินน้ำตาลเยอะนะ เดี๋ยวแก่เร็ว อย่ากินหวานเยอะนะ เดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวก่อนวัย เราได้ยินคำนี้กันมานานแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มาหาคำตอบกันดีกว่า ว่าสิ่งที่ได้ยินนั้นจริงหรือไม่ค่ะ ถ้าเกิดเราดูจากหลาย ๆ งานวิจัยคำตอบของคำถามนี้เนี่ยก็น่าจะจริงเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่ามีการศึกษาพบว่าการกินน้ำตาลในปริมาณมาก สัมพันธ์กันกับการเกิดริ้วรอยและแก่ก่อนวัย ที่สำคัญน่าตกใจทีเดียวค่ะ ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นกับผิวเท่านั้น แต่ว่ายังส่งผลให้อวัยวะภายในของเราแก่ก่อนวัยอันควรอีกด้วย เอาล่ะช่วงนี้พักกันก่อนดีกว่า หลังจากนั้นในช่วงหน้า พาคุณผู้ชมมาติดตามเคล็ดลับ ในการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร สักครู่เดียวค่ะ
สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก สร้างขึ้นเพื่อดูแลรักษาคนท้องถิ่น คนงานจิตอาสาภายในวัด และเพื่อเชื่อมโยงมิตรภาพระหว่างชาวไทยกับชาวอินเดียท้องถิ่น โดยสถานพยาบาลกุสินาราคลินิก วัดไทยกุสินาราเฉลิมราช จะเปิดรักษาฟรีในทุกวันพระ และในวันธรรมดาจะสามารถเข้ารักษาพยาบาล ภายใต้โครงการ สิบสอง รูปี รักษาทุกโรค โดยให้บริการแก่ผู้เจ็บป่วยทุกชาติ ทุกภาษา ทุกศาสนา ชาวอินเดียท้องถิ่นผู้ยากไร้จำนวนมาก ยังเข้าถึงการรักษาโรคภัยไข้เจ็บได้ยาก หลายคนต้องเสียชีวิต เพราะไม่มีโอกาสได้เข้ารับรักษา สถานพยาบาลกุสินาราคลินิก จึงได้จัดโครงการให้ได้ร่วมบุญ ในโครงการ หก บาทหรือ สิบสอง รูปี รักษาฟรีทุกโรค เพื่อได้ช่วยเหลือผู้คนดังกล่าว สถานพยาบาลกุสินาราคลินิกอยู่ได้ด้วยปัจจัยที่ได้รับการสนับสนุนจากผู้ศรัทธาแสวงบุญ และสิ่งสำคัญที่ทำให้สามารถเปิดดำเนินการได้มาจนถึงทุกวันนี้ ด้วยเพราะแรงกำลังจากคนไทยที่ให้การช่วยเหลือบริจาคเข้าสู่กองทุนรักษาของวัดไทยกุสินาราเฉลิมราช โดยผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมบุญได้ที่ บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า สี่ สอง หนึ่ง หก สอง เจ็ด เจ็ด และบัญชีธนาคารทหารไทยธนชาตเลขที่ ศูนย์ เจ็ด แปด สอง หนึ่ง สี่ เจ็ด เก้า เก้า ห้า
สวัสดีค่ะ
เมื่อคุณใช้บริการของออมสิน คุณจะพบกับ
ขอบคุณนะ มีคนอื่นเขาอยากขอบคุณด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ
พี่พี่ Thank you
ขอบคุณอะไรกันเนี่ย ขอบคุณ
สังคมอยากขอบคุณที่คุณเลือกเป็นลูกค้าธนาคารออมสิน ขอบคุณลูกค้าธนาคารออมสิน เป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม
ถ้าจะกู้ซื้อบ้าน ทุกคนจะนึกถึงใครก่อนเป็นอันดับแรก ธอส ธอส ย่อมาจาก ธนาคารอาคารสงเคราะห์ ดาวน์โหลดยัง
อ๋อ แอป จี เอช บี All Gen มีฟังก์ชันให้เลือกเยอะเลย ไม่ว่าจะขอสินเชื่อบ้าน ขอสินเชื่อซ่อมแซมต่อเติมบ้าน ชำระเงินกู้ ชำระค่าสินค้าและบริการ ฝาก โอน ก็ได้หมด อ๋อ ซื้อสลากออมทรัพย์ก็ได้นะ
แอป จี เอช บี All Gen แอปเดียวครบ จบทุกเรื่อง
สนุกกับคอนเทนต์บันเทิงคุณภาพจาก True Vision Now แพ็กเกจเพื่อสายคอนเทนต์ Now Prime สนุกได้ทั้งครอบครัว ภาพยนตร์ สารคดี วาไรตี้สุดฮิต ภาพยนตร์ไทยที่จะทำให้คุณมีแต่รอยยิ้ม สนุกกันทั้งครอบครัวด้วยการ์ตูนคุณภาพจากช่องดัง มันไปกับภาพยนตร์นานาชาติ ซีรีส์ยอดนิยมระดับเอเชีย ให้คุณฟินจิกหมอนไปกับซีรีส์จาก ไอ ชี อี เอาใจแฟนซีรีส์จีนด้วยซีรีส์ที่คุณชื่นชอบจาก วี ที วี สมัคร True Vision Now Prime สมัครแพ็กเกจ Now Prime สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อเดือน รับชมได้ถึง สอง อุปกรณ์ พร้อม วี ที วี และ ไอ ชี อี คอนเทนต์คุณภาพเพื่อแฟนๆ ในแอปเดียว True Vision Now
กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการคนหลังข่าวค่ะ วันนี้เรายังคงพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลสาระดีๆ ที่ได้รับจากหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ นะคะ สืบเนื่องจากตลอดระยะเวลาของหลักสูตรจะมีการเชิญวิทยากร ผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ในด้านต่างๆ มาถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับผู้เข้ารับการอบรมได้รับทราบรับรู้ แล้วสามารถนำไปประยุกต์ใช้ปรับใช้ได้ทั้งกับการดำเนินชีวิตรวมถึงการทำธุรกิจเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้จะมีเรื่องราวและหัวข้ออะไรที่น่าสนใจบ้างนั้น ไปติดตามด้วยกันเลยค่ะ ผู้เข้ารับการศึกษาหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่ง รับฟังการบรรยายจากศาสตราจารย์ ดรสหธน รัตนภัยจิต คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เรื่องเมื่อธุรกิจมีปัญหากฎหมายล้มละลายและการฟื้นฟูกิจการ โดยกล่าวถึงมุมมองเมื่อบริษัทประสบปัญหาทางการเงิน มีกระบวนการจัดการปัญหาทางการเงิน สอง รูปแบบ คือการขาด cash flow หรือกระแสเงินสด และ balance sheet งบแสดงฐานะทางการเงินของธุรกิจ ณ วันใดวันหนึ่งตามหลักการบัญชีที่ยอมรับกันโดยทั่วไป จะมีกฎหมายที่แตกต่างกัน ดังนั้นเวลาที่เริ่มต้นปัญหาทางการเงิน ต้องเริ่มจากประเภทของปัญหาทางการเงินดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องใดซึ่งเวลาที่ลูกหนี้ไม่สามารถชำระหนี้ได้ ในมุมกฎหมาย เมื่อลูกหนี้ชำระหนี้ไม่ได้ ปัญหาจะส่งผลในเรื่องของตัวลูกหนี้ผิดนัดชำระหนี้ ซึ่งจะมีผลสามเรื่อง หนึ่ง ถ้าชำระหนี้ไม่ได้จากการกู้เงินอัตราดอกเบี้ยจะสูง สอง เวลาที่ตัวสถาบันการเงินทำสัญญา เงื่อนไขที่จะเกิดขึ้นมาก็คือ อัตราดอกเบี้ยดังกล่าวเป็นอัตราดอกเบี้ยทบต้น สาม จะมีข้อตกลงว่าถ้ามีการชำระหนี้ไปบ้างแล้วก็ให้เงินเหล่านั้นมาชำระดอกเบี้ยก่อน ถ้าชำระดอกเบี้ยไม่ครบอัตราดอกเบี้ยส่วนที่เหลือก็จะกลายมาเป็นตัวทบต้นไปเรื่อยๆ ดังนั้นถ้าหากว่าเกิดปัญหาทั้งสามนี้แก้ปัญหาไม่ดีจะกลายเป็นวัวพันหลัก เพราะตัวกระแสเงินสดที่หามาได้ กรณีนี้จะเอามาชำระ จะเจอปัญหาในเรื่องของตัวอัตราดอกเบี้ยผิดนัด จากเดิมที่เป็นอัตราดอกเบี้ยร้อยละสาม จะกลายเป็นร้อยละหกถึงร้อยละเจ็ดตามข้อตกลงทันที และท้ายที่สุดมักจะเป็นข้อตกลงงวดหนึ่งงวดใดก็จะถือให้ผิดนัดทุกงวดรวมกัน ดังนั้นจากสถานการณ์นี้จะส่งผลร้ายแรงสี่เรื่อง ซึ่งการแก้ไขปัญหาแบบแรก คือต้องใช้พระราชบัญญัติล้มละลายในการแก้ไขปัญหา คือแก้ปัญหานอกพระราชบัญญัติล้มละลายด้วยการเจรจากับเจ้าหนี้ ซึ่งต่างกัน เพราะถ้าแก้นอกพระราชบัญญัติล้มละลาย จะเป็นการแก้ปัญหาระหว่างลูกหนี้ เจ้าหนี้แต่ละรายตามหลักสัญญา ข้อดีก็คือเราเป็นหนี้ใครเราเจรจาได้ แต่ข้อเสียก็คือการแก้ปัญหาไม่สามารถแก้ได้กับเจ้าหนี้ทุกราย เพราะหากเจ้าใดไม่ยอมก็สามารถฟ้องเราในคดีล้มละลายได้ เพราะบังคับเจ้าหนี้ได้ไม่ครบส่วนการแก้ปัญหาด้วยพระราชบัญญัติล้มละลาย กรณีนี้เป็นการแก้ที่หนักหน่อย แต่บังคับให้เจ้าหนี้ทุกรายมีส่วนร่วมในการขอรับชำระหนี้แก้ปัญหาดังกล่าว การแก้ปัญหานอกกระบวนการล้มละลายจะมีสองแบบ คือ หนึ่ง อาจเลือกใช้สัญญาประนีประนอมยอมความ หรือสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ตัวสัญญาประนีประนอมยอมความจะมีทั้งข้อดีข้อเสีย เป็นสัญญาที่กำหนดไว้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่ากรณีนี้อาจมาทำสัญญาตกลงกันใหม่ด้วยการผ่อนผันให้แก่กัน เช่น ถ้ามีเจ้าหนี้ห้าราย เราทำสัญญาประนีประนอมกับคนที่หนึ่ง แต่สี่รายไม่เกี่ยว แต่คนที่หนึ่งมาว่าตามสัญญาตัวใหม่ ในเชิงกฎหมายจะบอกว่าเป็นการแปลงหนี้ใหม่ จากสัญญาเดิมให้กลายมาเป็นสัญญาใหม่ ทำให้สัญญาเดิมระงับด้วยการเกิดสัญญาใหม่ นั่นคือประนีประนอมยอมความข้อดีก็คือตัดมูลหนี้เดิม เริ่มมูลหนี้ใหม่ และอายุความจะยาวถึงสิบปี ส่วนข้อเสียก็คือสัญญาประนีประนอมยอมความนี้ ตัดหนี้เดิมตั้งหนี้ใหม่ ฉะนั้นถ้ามูลหนี้เดิมเป็นมูลหนี้ที่เกิดขึ้นโดยมีค้ำประกันจำนองจำนำ สิ่งเหล่านี้จะระงับ รูปแบบที่สอง คือการแก้ปัญหาโดยใช้สัญญาปรับโครงสร้างหนี้ เป็นเรื่องของข้อตกลงตามสัญญา เกิดขึ้นเพราะเราเป็นหนี้ธนาคาร ถ้าเราเลือกใช้สัญญาประนีประนอมยอมความ เราจะเสียเปรียบทันที กลายเป็นผิดนัดชำระหนี้ ธนาคารไม่สามารถเรียกกลับไปชำระหนี้เดิมได้ เพราะเป็นเรื่องการประนีประนอมยอมความ แต่ได้ข้อยุติแล้วว่าสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ ไม่ใช่สัญญาประนีประนอมยอมความ แต่เป็นสัญญานอกฉบับเนื้อหาของสัญญาปรับโครงสร้างหนี้มีสามส่วนด้วยกันค่ะ นั่นคือ หนึ่ง การเข้ามารับสภาพหนี้ หากมีการเจรจากันได้ ธนาคารจะเอาฐานรับสภาพหนี้ก่อน ซึ่งทำให้การรวมหนี้ไว้จะได้ฟ้องฟื้นฟูได้ สอง มีความสำคัญ คือตกลงที่จะชำระหนี้ดังกล่าวอย่างไร เป็นเงื่อนไขทางการเงินโดยแท้ เช่น การตกลงลดหนี้เท่าไหร่ และการเปลี่ยนเงื่อนไขในการชำระหนี้ เป็นการแปลงหนี้ระยะสั้นเป็นหนี้ระยะยาว สาม การพักต้นพักดอก สี่ ขายไขมัน คือตัวไหนที่เป็นทรัพย์ไม่ก่อให้เกิดรายได้ขายไปก่อน เพื่อเอามาชำระหนี้ เพื่อไม่ให้ส่งผลต่อดอกเบี้ยที่สูงขึ้น เงื่อนไขข้อสัญญาสละสิทธิ์ว่าถ้าเกิดลูกหนี้ชำระหนี้ให้เจ้าหนี้ได้ตามเงื่อนไขทางการเงิน เจ้าหนี้ก็จะบังคับเท่านี้ไม่บังคับเต็มตามที่ลูกหนี้สารภาพหนี้ เหล่านี้คือสัญญาปรับโครงสร้างหนี้ที่ถือเป็นสัญญาตกลงแก้ไขปัญหา โดยมีข้อสัญญาสละสิทธิ์ว่าถ้าชำระถูกจะต้องชำระเท่านี้ การปลดจากล้มละลายหลังมีการขายทรัพย์เริ่มใหม่หนี้เดิมถูกล้างยกเว้นหนี้ภาษีอากรกฎหมายล้มละลายเริ่มจากหนี้สินล้นพ้นตัวเมื่อทรัพย์สินไม่พักชำระหนี้แตกต่างจากการฟื้นฟูกิจการสมัยเดิมคือหนี้ล้นพ้นตัวแต่ปัจจุบันคือการไม่สามารถชำระหนี้เป็นเหตุให้ฟ้องฟื้นฟูกิจการได้แต่ดีหรือไม่ดีอีกเรื่องหนึ่งเวลาฟ้องให้ล้มละลายจำนวนหนี้นิติบุคคลจะมีลักษณะเช่นสองล้านส่วนคนธรรมดาคือล้านเดียวแต่ต้องมาพิสูจน์ว่ามีหนี้มากกว่าทรัพย์ซึ่งหลักฐานที่จะพิสูจน์เป็นเรื่องยากจะมีบทสันนิษฐานที่จะให้พิสูจน์สองเรื่องคือเมื่อไหร่ก็ตามที่ลูกหนี้ขอเจรจากับเจ้าหนี้มากกว่าสองรายขึ้นไปให้สันนิษฐานว่าลูกหนี้มีหนี้สินล้นพ้นตัวและเมื่อไหร่ก็ตามที่เจ้าหนี้ได้ยื่นโนติสทวงถามให้ลูกหนี้ชำระหนี้สองครั้งห่างกันไม่น้อยกว่าหนึ่งเดือนถ้ายังไม่ชำระสันนิษฐานว่ามีหนี้สินล้นพ้นตัวมาตราแปดวงเล็บแปดเป็นบทสันนิษฐานเพราะฉะนั้นพฤติการของกรณีนี้จะต้องใส่ใจกันสักนิดเพราะถ้าฐานะการเงินอ่อนแอและมีโนติสแสดงว่าอาจมีการเตรียมเปิดทางฟ้องเราให้ล้มละลาย สำหรับหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กร Super Legal Business Administration Leader Program หรือ Super แอล บี เอ รุ่นที่หนึ่ง มีดรสุทธิพลทวีชัยการ คณบดีคณะนิติศาสตร์ปรีดีพนมยงค์ มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เป็นประธานกรรมการหลักสูตร เพื่อการพัฒนาด้านธุรกิจ โดยใช้กฎหมายและเทคโนโลยีมาเป็นหลักในการให้ความรู้ช่วยส่งเสริมแก้ปัญหาให้การดำเนินธุรกิจประสบผลสำเร็จ สาระดีๆที่ได้รับจากหลักสูตรสุดยอดการบริหารธุรกิจด้วยกฎหมายสำหรับผู้นำองค์กรหรือ Super แอล บี เอ นี้คุณผู้ชมสามารถติดตามได้เป็นประจำทุกๆสัปดาห์จากรายการคนหลังข่าวนะคะ วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วค่ะ ติดตามคนหลังข่าวได้ในหลากหลายแพลตฟอร์มทั้งผ่านทาง Facebook YouTube Instagram และ TikTok ส่วนหน้าจอของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก พบกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที วันนี้นัดและทีมงานทุกคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
นางสาวสุภมาศอิสระภักดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรืออวแถลงข่าวการจัดตั้งศูนย์ปฏิบัติการสถานการณ์น้ำท่วมอวสำหรับศูนย์ดังกล่าวถือเป็นวอลลุ่มในการวางแผนประสานงานกับภาคส่วนต่างๆและสั่งการไปยังหน่วยงานภายใต้กระทรวงอวในการนำองค์ความรู้เทคโนโลยีนวัตกรรมและสิ่งของจำเป็นเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่ได้อย่างรวดเร็วโดยจะนำเสนอข้อมูลในสามประเด็นหลักประกอบด้วยข้อมูลติดตามสภาพอากาศและสถานการณ์น้ำปัจจุบันแบบเรียลไทม์ข้อมูลแบบจำลองชี้เป้าพื้นที่เสี่ยงจากเทคโนโลยีสำรวจสำหรับวิเคราะห์เพื่อวางแผนตัดสินใจแก้ปัญหาในพื้นที่ นอกจากนี้สำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศหรือจิตด้าจะสนับสนุนข้อมูลที่สำคัญประกอบด้วยการติดตามสถานการณ์น้ำด้วยดาวเทียมเป็นประจำทุกวันและข้อมูลความเสี่ยงน้ำท่วมจากสถิติย้อนหลัง สิบ ปี ซึ่งข้อมูลเหล่านี้จะแจ้งผ่านเพจของกระทรวงอวทุกวันในเวลา สิบสามนาฬิกา ศาสตราจารย์ดรวิเลิศภูริวัฒน์รักษาการอธิบดีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจัดงานจุฬาลงกรณ์ University President Distinguished Speaker ครั้งที่ สาม ในหัวข้อ Using Generative เอ ไอ to Strengthen and Speed Learning by ดอกเตอร์ Barbara Oakley ศาสตราจารย์ทางวิศวกรรมศาสตร์จาก Oakland University มิชิแกน สหรัฐอเมริกา เพื่อเชื่อมโยงผู้นำทางความคิดระดับโลกกับประชาคมจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยและประเทศไทย ซึ่งการบรรยายนี้จะทำให้นิสิตและคณาจารย์ได้ทราบถึงกระบวนการนำ Generative เอ ไอ มาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ รวมทั้งวิธีการปรับปรุงการสอนของอาจารย์ เพื่อเตรียมความพร้อมแก่ผู้เรียนให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วของบริบทระดับโลก
ครับสำหรับโครงการนี้นะครับจัดขึ้นโดยมีเป้าหมายหลักๆนะครับเพื่อนะครับทำให้ประชาชนคนไทยนะครับไม่ใช่เพียงแต่นิสิตนักศึกษาเห็นความนะครับเห็นความสำคัญของ Generative เอ ไอ ซึ่งวันนี้นะครับมีบทบาทนะครับในการพัฒนาการเรียนรู้ของทุกๆคน
นายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ร่วมกับกองทุนประชากรแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทย หรือ ยู เอ็น เอฟ พี เอ Thailand และกลุ่มนวัตกรรมดิจิทัลสำหรับเมืองทัฟฟี่ฟองดู จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อแนะนำการใช้งานโซเซฟ แพลตฟอร์มการพัฒนาทุกช่วงวัย ที่ออกแบบให้เป็นที่พึ่งพิงสำหรับประชาชนที่ประสบกับปัญหาทางสังคม โดยแพลตฟอร์มนี้จะมีแชทบอทที่รับแจ้งปัญหาต่างๆ ได้แก่การตั้งครรภ์ไม่พร้อมการล่วงละเมิดทางเพศ และความรุนแรงในครอบครัว และปัญหาสังคมอื่นๆ
ก็คิดว่าแพลตฟอร์มฟองดูเนี่ยก็อาจจะเหมาะกับวิธีแบบกายภาพ แต่ว่าถ้ามีอีกแพลตฟอร์มหนึ่งที่อาจจะเหมาะกับเรื่องของสังคมมากกว่าเนี่ยก็จะเติมเต็ม สิ่งที่ทางกรุงเทพมหานครขาดครับก็คิดว่าการดูแลคนไม่ได้ดูเฉพาะกายภาพแต่ว่าเราดูเรื่องของสภาพสังคมจิตใจแล้วก็ วิถีชีวิตของเขาด้วยนะครับ
ทั้งนี้โซเซฟเริ่มเปิดให้บริการนำร่องแล้วในกรุงเทพมหานครและอีก สิบสาม จังหวัด โดย ยู เอ็น เอฟ พี เอ ประเทศไทยและเครือข่ายจะนำโซเซฟไปขยายการใช้งานให้ครอบคลุมทุกจังหวัดในประเทศไทยต่อไปในอนาคตอันใกล้